มึงเสียวเด็กคุยใส่มานี่
โอ้ลูกพี่ครับโอ้ยครับครับครับผมครับผมลูกพี่ อุบล90บาร์อุบลวันวาน สมชื่อจริงๆเปิดเมื่อวาน ข้างในเก่าสมชื่อ หรือว่ามีแต่สังกะสี มีมุมค็อกเทลบาร์ กะว่าจะพาสาวมามอมสักหน่อย แต่ไม่ไหว สงสัยน็อกก่อนสาวเพราะสาวคอแข็งเกิน มีมุมรถ300ถีบ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำไมเพราะถีบไม่ได้ วงดนตรี ยุค 90 พะนะ แต่ เอาแต่เด็กมาร้องทั้งนั้น มุมนี้ก็เด็ด แต่ไม่รู้จะเล่นกับใคร เพราะเล่นไม่เป็น มีเด็ดอยู่อย่างเดียวเพราะ ชวนสาวไปเที่ยวบาร์
มาริโออยู่อะไร มาริโอเฮ้ยเจ้าเด็กคุยใส่มานี่
โอ้ลูกพี่ครับโอ้ยครับครับครับผมครับผมลูกพี่ ฝากด้วยเด้อ90 บาทอุบล90 บาท
อุบล90มาครับอุบลราชธานีครับ
ครับ